มารู้จักกับอุปกรณ์ท่อ pvc ชนิดพิเศษกันนะครับ ที่ผลิตตามสเปคคุณ
I'm feeling my vibe right now. I'm feeling myself. Panda.
สวัสดีครับดิมจาก HD pipethai นะครับ วันนี้ดิมจะพามาดูอุปกรณ์ไซส์ใหญ่ที่ผลิตตามสเปคของลูกค้านะครับ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะครับก็จะคือ Clean Out นะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ เป็นงานทำมือนะครับ เป็นสเปคที่ลูกค้าต้องการครับอันนี้
Clean Out pvc ตัวนี้นะครับ สังเกตจากเกลียวด้านในตรงนี้นะครับ สามารถใช้ในการเปิดและปิดตัว Clean Out นะครับ เหมาะกับการใช้ในงาน Maintenance ต่างๆครับ
อันนี้นะครับจะเป็นข้อต่อตรงช่วงยาวนะครับ ขนาดก็คือ 8 นิ้วนะครับ ชั้น 8.5 นะครับ อันนี้จะเป็นงานทำมือครับ เป็นสเปคที่ลูกค้าต้องการเช่นกันครับ อันนี้นะครับก็จะคือ 3 ทาง Y นะครับ ขนาดก็คือ8ลด6นะครับ อันนี้จะเป็นงานเชื่อมทำมือนะครับ ก็จะมีรอยเชื่อมแบบนี้นะครับ สังเกตได้จากตรงนี้แหละครับ ด้านในนะครับก็จะมีรอยบุไฟเบอร์นะครับ จะเป็นงานของ SCG นะครับอันนี้ ทั้งหมดนี้เราส่งให้ลูกค้าถึงที่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda.